ทุกวันนี้ข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองถือว่าเป็นสารตั้งต้นที่สำคัญมากๆ
อืม อืม ใช่ครับ
แต่ว่ามีหลายคนที่ไม่เห็นถึงความสำคัญในการป้องกัน
อืม อืม
หรือบางครั้งเห็นถึงความสำคัญนะคะน้าเหงาแต่ว่าไม่ทราบวิธีการ
ใช่
ว่าเราควรจะต้องทำยังไง อย่างเช่นตอนนี้ถ้าดูข่าวมันยังมีข่าว
อืม อืม
romance scam อยู่
อ่า
มันยังมีข่าวหลอกลวงออนไลน์อยู่ฉ้อโกงทางธุรกรรมต่างๆนานา
อืม
เหล่านี้ข้อมูลพื้นฐานมันก็มาจากข้อมูลของเราที่เราไม่รู้วิธีการป้องกัน
ครับ
หรืออาจจะป้องกันไม่มากพอ
ใช่ อืม
และล่าสุดนะคะเขาได้มีกิจกรรมเกิดขึ้น
อืม
เพื่อที่จะมีการสร้างความรู้ในเชิงรุกให้ชุมชนเนี่ยได้เห็นความสำคัญ
อืม อืม อันนี้สำคัญ
เกิดความเข้าใจ
ใช่ครับ อือหือ
ดำเนินการโดย PDPC เนี่ยแหละ
อ่า
เดี๋ยววันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและกรรมการ
อือหือ
คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือสคส.
ครับ อืม
หรือที่เรียกว่า PDPC
ครับ
ได้รับเกียรติจากคุณวีรินทร์อรวัฒนพันธ์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอุ้มคุณหน้าเหงานะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เคยมาแชร์เล่าข่าวเด็ดกันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อใช่ใช่ครับจำได้ครับ
ค่ะ จริงๆงานสร้างความรู้สู่ชุมชนนี่จริงๆก่อนหน้านี้เริ่มไปแล้วที่พระนครศรีอยุธยาใช่ไหมคะ
อ่าอือหือ
ใช่ค่ะที่อยุธยาเป็นที่แรก
อ่า
ค่ะทีนี้จังหวัดต่อไปที่เราจะไปคือชลบุรี
อ่า อ่า
ใช่ค่ะคือที่เราเลือกแต่ละจังหวัดเนี่ยคือมาจากที่มี
ครับ
GDP สูงนะเรียงลำดับกันมาแต่ว่า
อ๋อ อ่าฮะ
ชลบุรีเนี่ยถือว่าเป็นที่ที่มี GDP สูงสุด
อ่าใช่
ค่ะ
ที่ว่าถามว่ามี GDP สูงเนี่ยเพราะอะไรก็แสดงว่าตรงนั้นเป็นแหล่งเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อ่
ค่ะ
พอเป็นแหล่งเศรษฐกิจก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลมีเรื่องของการ
า อ่า โอ้
ทำธุรกรรมอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
เยอะอือฮึ
ความรู้ในเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจึงจำเป็น
ต้องมี อืม ครับ
สูงมาก
ที่จะต้องมีติดตัวไว้อะค่ะก็เลยเลือกจังหวัดที่เป็นอยุธยาแล้วก็มาที่ชลบุรี
อืม อ่า มาชลบุรี
ค่ะ
ชลบุรีเนี่ยที่ GDP สูงก็ตอนที่ช่วงที่มีน้องหมูเด้งเนี่ย
อืม
หมู
แหละค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่อือฮึ
เด้งค่ะ
ค่ะ
อุ๊ยถ้าเป็นหมูเด้งเดี๋ยวต้องถามถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแน่ๆแต่ว่าเบื้องต้นขออนุญาตทราบก่อนได้ไหมคะว่า
อืม <laughs> อ่า อืม
กิจกรรมที่ลงไปทำเนี่ยในเบื้องต้นมันคืออะไรทำอะไรบ้างอะค่ะ
อืม อืม ครับผม
ค่ะก่อนอื่นต้องบอกกันนะว่าข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้คุ้มครองข้อมูลสัตว์นะ ไม่ได้ดูแลข้อมูลของน้อง
<laughs> ครับ เออ
ไม่ดูแลหมูเด้ง
หมูเด้งนะแต่
อ่า
ใช่แต่ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เลยไป
อ่าอ่า
ค่ะ
ที่ถามมาก็คือมี concept ก็คือว่าเราคืออย่างเงี้ยที่มาที่ไปย้อนไปก่อนนะก่อนเพราะตอนอยุธยาก็พูดอย่างนี้เหมือนกันว่า
อ่าครับ อืมอืม
จริงๆว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยปกติมันเป็นกฎหมายใช่ไหมคะ PDPA ที่เรารู้กันเนี่ย
อืม ใช่ครับ อ่า
ทีนี้พอเป็นกฎหมายเนี่ยโดยหลักของสคสเนี่ย
อืม
ก็จะมี DPO ที่จะเป็นผู้ที่รู้เรื่องกฎหมายเนี่ยอยู่ในหน่วยงานต่างๆหน่วย
อืม อ่
ค่ะ
งานขนาดใหญ่หน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานที่มีข้อมูลของกลุ่มเปราะบาง
า ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
DPO ก็จะดูแลข้อมูลจำนวนมหาศาลในหน่วยงานนั้นๆเนี่ย
อืม อืม
ไม่ให้หลุดไหลรั่วไหลออกไปแต่ตอนนี้ต้องเข้าใจว่าพอโลกมันหมุนเร็วมาก
ครับ อืม
นวัตกรรมมันมาแบบเทคโนโลยีมันมาสูงมากอาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ยขึ้นมาสูง
อืม อ่า การแฮ็ก
อืม
ในส่วนของ
การอะไรเข้ามามันดึงข้อมูลเราไปได้บางส่วนนะ
ใช่คือถ้าเกิดเราจะมาในลักษณะของ
อืม
protect อย่างเดียวเนี่ย
อืม
ให้ DPO เนี่ยป้องกันข้อมูลของ
อืม
ประชาชนเราอย่างเดียวเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ทันโจร
โจรมันจะก้าวไปก่อนเราก้าวหนึ่งเกือบจะตลอดนะฮะอืม
เพราะเนี้ย ใช่ค่ะโจรจะก้าวไปไกลกว่าเราเพราะว่า
อืม อืม
อย่างที่บอกนะว่าคือคนที่มันเป็นโจรมันก็จะมีวิธีต่างๆนานาแล้วมันมาจากทั่วโลกไม่ใช่ของประเทศเราอย่างเดียว
อ่าใช่ อ่า ใช่อืม
ก็เลยทางสคส.ก็ต้องใช้การทำงานเชิงรุก
อืม
ก็คือว่าไม่ใช่ให้ใครมาโปรเทคข้อมูลเราละ
อืมอ่า
เราต้องลงไปพื้นที่เนี่ยเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ย
อ่า ความรู้อืม
ป้องกันข้อมูลตัวเองด้วยส่วนหนึ่งมันก็มี
ครับ
อืม
ข้อมูลที่หลุดรั่วไปจากที่เราเห็นตามหน้าข่าวอยู่เรื่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งสคส.ก็พยายามโปรเทคแล้วแต่ว่ามันหลุดไปทั้งหลุดไปก่อนแล้วหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยต้องลงไปหาประชาชนว่าเขาจะคุ้มครองข้อมูลเขาได้ยังไงให้ความรู้เบื้องต้นซึ่ง
อ่า ครับ
ตรงเนี้ยถามว่าเราจะเข้าไปหาประชาชน70ล้านคนเลยเนี่ย
อืมอืม
ด้วยสภาพกำลังหรือว่า
มันยากค่ะ
อืม
ด้วยอะไรก็แล้วแต่มันด้วยเวลาด้วยอะไรคงทำ
ครับ
ค่ะ
ไม่ทัน
ครับ
ค่ะ
ก็เลยทางสื่อสารองค์กรแล้วก็ทางสำนักงานเนี่ยก็เลยเกิด
อืม
concept ที่ว่าเราจะไปจุดประกายกับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ่า
อืม
ในพื้นที่นั้นๆก่อนก็คือพูดง่ายว่า
อืม ครับ อืม
influ
อ่า
ที่นี้ไม่ได้หมายนักร้องนักแสดงนะอาจจะเป็นแบบว่าหัวหน้าชุมชนหรือว่าสื่อมวลชนหรืออะไรหรือเป็น
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า ในพื้นที่อืม
พอในพื้นที่อย่างเงี้ย
อืมอืม
พอลงไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีให้ความรู้ต่อไป
ครับ อ่าอ่า
คือเหมือนกับส่งกระจายความรู้นั้นต่อไปอีกก็จะทำให้เหมือนไปทำให้ประชาชนเนี่ย
อ่า จุดประกายแล้วให้เขาไปต่ออ่า
รู้แล้วว่า ต้องทำอะไร ค่ะ
อืม
อันนี้ concept
อือหือ
อืม
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมขออนุญาตอยากจะทราบรายละเอียดค่ะพอมีน้องหมูเด้งเข้ามาเริ่มจะตื่นเต้น
อืม อืม
<laughs> ว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างทำอะไรกันบ้างอะคะ
<laughs> เออเออทำอะไรกันบ้างอาที่ชลบุรี
จะบอกตรงว่าธรรมดาคุยเรื่องกฎหมายนะก็จะเครียดๆและเบื่อๆกันแต่พอบอกว่าไปหาน้องหมูเด้งทุกคน
อืม อ่า
ตื่นตัว
ยิ้มเลยนะ
อ่า อ่าอ่า
เรียกว่ามาถูกทางก็
อ่า
วันนั้นก็เราจะไปกันที่ศูนย์อนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
เขาเขียว
ค่ะ
ซึ่งถามว่าในช่วงแรกเนี่ยก็จะ
อืม
เรียกอินฟูทั้งหลายมาในห้องประชุมก่อนซึ่งก็จะมีประมาณ
อืม อืม
30-40 คนนะคะ
30 ถึง 40อินฟลูเอนเซอร์อืม
ซึ่งก็จะมาเรียนรู้เรื่องของ
อืม
วิธีการของโจรที่มาในรูปแบบไหนบ้าง
โอ้โหสอนวิธีการของโจรเลยนะว่างั้นเนี่ยนะเอออืม
คือเราจะไม่ไปสอนกฎหมาย ใช่ใช่ค่ะใช่เราจะไม่ไปสอนกฎหมายเพราะว่าสอนกฎหมายเดี๋ยวมันจะเป็น
อ่า
part อื่นเขาดูแลไป
อ่า อ่าอ่า
สื่อสารองค์กรก็จะไป
อ่า
แล้วก็สคส.แล้วก็จะไปดูในลักษณะว่า
อ่า
สอนว่ามาแบบไหนปลอมมาเป็นอีเมล้นายบ้างมาเป็นเจ้าหนี้บ้างมาหลอกให้รักบ้างแต่ละประเภท
โอ อ่า อ่ามาหลอกให้รักบ้าง romance scam อะไรอย่างงี้เออ
เนี่ย ใช่แต่ละประเภทก็จะมีชื่อเรียก
อ่าอ่า อ่าฮะ
ทางศัพท์วิชาการแตกต่างกันไปแล้วก็
อ่าฮะ
วิธีการดู
เออ
ยังไง
อ่า
ให้ไม่โดนหลอกอะไรเงี้ยเช่น
อ๋อ
Facebook ที่มาเนี่ยมันต้องมีเอ๊ะตรงไหนบ้างเอ๊ะทำไมคนดังคนนี้มีคนติดตามแค่100
อ๋อ
กว่าคนอะไรอย่างเงี้ย
มีข้อสังเกตให้ดูว่างั้นอือหือ
มันจะ ใช่ค่ะแล้วก็จะยกเคสให้ดูต่างๆซึ่งอันเนี้ยก็เราก็จะรวบรวมแล้วอัปเดตจากอยุธยามาชลบุรีเนี่ย
อืม อ่า อ่า
มีความรู้เพิ่มมาอีกอัปเดตมาอีกอย่างเงี้ย
นะ อือหือ
มันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วมันเร็ว
อืม
อ่า
มากจริงๆอะโจรมันเร็วมาก
ใช่ใช่
โจรมันเร็ว
เรา
ค่ะ
ขึ้นทุกวันเลยว่างั้นนะเออก้าวหน้าทุกวัน
ตัวเลขเราก็ต้องแบบเปลี่ยน PowerPoint กันตลอดเวลานะคะ
อ๋ออ๋อโอ้ดีอันนี้ดีฮะอือหือ
แล้วก็จริงๆจริงๆถ้ามันเป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวเข้าไปอีกเนี่ยอย่าง
ค่ะ
อ่า
เช่นเมื่อสักครู่นี้ที่คุณวีรินบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของ
อ่า
Facebook หรือว่าการหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆแล้วอ่ะดาราก็โดนเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ตัวดาราเองก็
ที่
ใช่ค่ะ
โดนกัน
เข้าใจว่าไม่น่าจะโดนนะก็โดนเยอะมาก
อ่าเออ
เดี๋ยวนี้มันมี AI ด้วยนะคะมันมี Deepfake มีการปลอมเสียงมีอะไรซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งมันพัฒนาเร็วมาก อันนี้เราก็ต้องพยายามแบบแชร์กันนะคะว่า
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ให้รู้เท่าทันเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ระวังอืมค่ะ
อืม
เวลาเราโดนหลอกขึ้นมาเนี่ย เราไม่รู้ตัวจริงๆว่าเราโดนหลอกนะ
ใช่ อ๋อใช่ใช่อืม
ค่ะ จริงอันนี้เรื่องจริง
เพราะถ้าเรารู้ตัวเขาไม่ได้โดนหลอก
ค่ะใช่
<laughs> คราวนี้ก็คือเราก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปถ่ายทอดให้เหล่าบรรดา
คราวนี้
influ
ถูกต้องค่ะ
ที่มาที่เขาเขียวเที่ยวนี้เนี่ยเฉพาะในเขตชลบุรีไหมฮะหรือว่าหลายๆที่ฮะ30-40 ท่านเนี่ย
ในเฉพาะชลบุรีค่ะเฉพาะชลบุรีเลย
อ๋อเฉพาะชลบุรี
ค่ะ
อ๋ออือฮึ
ก็แปลว่า
เชิญมาเป็นสื่อท้องถิ่นด้วย
เดี๋ยว
เป็นสื่อท้องถิ่นด้วยนะ
ค่ะ งั้นแปลว่า
อือฮึ
ค่ะ
คุณวีรินต้องมีนัดอีกหลายครั้งนะคะกับเราเพราะว่าเดี๋ยวครั้งต่อๆไปเนี่ยก็จะจำกัดแต่ละพื้นที่ไงคะ
อือฮึ อืม
ใช่ค่ะแล้ว
เอ่อ
ถูกไหม
ก็แต่ละครั้งก็จะไม่บอกเลยว่าจังหวัดไหนต้องรอใกล้ๆแล้วค่อยบอก
ต้องรอใกล้ๆก่อนว่างั้นเนี่ยนะแล้วกิจกรรมเนี่ยเขาเป็น
ค่ะ
one day เลยป่ะฮะหรือว่าแล้วว่ามีหลายวัน
เป็นอย่างนี้ค่ะคือในช่วงที่เราอยู่ในห้องเนี่ยเราก็จะสอนวิธีการของโจรก่อนว่าเขาทำยังไงเพื่อให้อินฟูรู้แล้วก็
อ่าฮะยังไงฮะ อืม อ่า อ๋อเออ เออ
เอาไปใช้เราก็จะแจกอุปกรณ์นะอุปกรณ์ในที่นี้ก็จะเป็นถุงเขาเรียกว่าถุงรู้แล้วรอด
อืม ถุง
ในถุง
อืม
รู้แล้วรอด
นี้ก็จะมีคู่มือก็คือพวก
เออ
คลิปในการสอนต่างๆแล้วก็มีไอ้เครื่องลบข้อมูลส่วนบุคคลนะคะที่เป็นตัวไถๆคนนึกว่า
อ๋อ
liquid paper
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
มันเป็นที่ลบเวลาเราได้พัสดุมาหน้ากล่องนะก็จะใช้ตัวนี้เป็นลูกกลิ้งลบ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ข้อมูลเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจกแล้วก็มี
ค่ะ
ของบางอย่างใส่ไปในถุงเพื่อให้ไปสอนต่อ
อ๋
อ๋อ
นะอันนี้เราเรียก
อืม
อ
ถุงรู้แล้วรอดคือ
ถุงรู้แล้วรอดอืม
มีความรู้แล้วรอดจากโจรนะคะ
อ๋อโอ้น่ารักมาก่
โอ้คนที F เก่งเนี่ยไม่ทราบนะนะเหงา F แล้วพอได้
เออคนคิดนี่เก่งนะ อืมอืม
เดี๋ยวเอาไปให้ทางอสมทไว้สัก2ถุงนะฝากให้น้าเหงากับทางคุณ
ของแล้วก็ทิ้งเลยไง
อุ้ยขอบคุณครับ
อุ้มเดี๋ยวส่งไปให้
อุ้ยกราบขอบพระคุณค่ะอุ้ยเรารอดแล้วเรารอดแล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับคุณวิริน เรารอดแล้วเรารอดแล้ว
รอดแล้วรอดแล้วแต่ว่าต้องอัปเดตเรื่อยๆนะคะเพราะรอดเดือนนี้เดือนหน้าโจรก็มีวิธีใหม่
ค่ะ ใช่ต้องระวังตลอดเลย
นี่แอบกระซิบคุณวิรินนิดนึงไอ้ที่ว่ารอดเนี่ยผมเคยเดินโดน <laughs> ส่งหัวน็อตในราคา200มาให้ผมเรียบร้อยแล้วก็
โดยที่ไม่ได้สั่งเก็บเงินปลายทาง
เออ เลยทำให้สีสีหนึ่งเนี่ยรู้สึกจะสีฟ้าผมเลิกเล่นเขาไปเลย
อ๋อ
เออ
อ๋อ
จริงๆ <laughs>
ค่ะนี่ไงอยู่ในหัวข้อที่คุณวีรินเตรียมไว้แล้ว
อยู่ในข้อนี้แหละเออ
คราวนี้คุณวีรินค่ะตั้งใจว่ากิจกรรมครั้งนี้มันจะสามารถทำให้เกิดการตื่นรู้หรือว่าเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เออ
ไปจากเดิมยังไงได้บ้างเพราะจริงๆอ่ะข่าวสารมันก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆเนี่ยแหละแต่ว่าพอเรามีกิจกรรมเนี้ยค่ะ
เออ ใช่ อืม
มันน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะที่คิดหวังเอาไว้
ครับ อืม
คือมันเป็นเหมือนกันคือข้อมูลส่วนบุคคลเป็นเหมือนเรื่องการเตือนสตินะคะ
อ่าใช่
ค่ะ
คือเวลาที่เราเผลอๆหายใจอยู่เนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเราโดน
ใช่ใช่ อ่า
อืม
ละเมิดอยู่
อ๋อใช่
ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่รู้ตัวจริงๆอย่างแบบว่า
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไม่ใช่แค่เราโปรเทคอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ฮะ
เราจะต้องโปรเทคให้คนอื่นด้วยอย่างเช่นถ้าคุณ
อืม
อ่า
อุ้มเนี่ยรู้ข้อมูลของน้าเหงาเนี่ย
อ่า
ค่ะ
น้าเหงาเป็นคนที่โปรเทคข้อมูลตัวเองแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณอุ้มมาไปเปิดเผยอ่ะมันก็จบ
อ่า
อืม
โอ้ใช่
มันเหมือนมันต้องมีจรรยาบรรณในการดูแลข้อมูลคนอื่นด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ อ๋อใช่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะแบบว่าช่วยกันแล้วก็
อืม
มันเป็นเรื่องที่เราจะไม่ค่อยรู้ตัว แล้วก็ถามว่ามีสูตรอะไรไหมก็คือถ้าหลักๆเลยก็คือว่า
อืม อืม อืม
ก็อย่าไปให้ข้อมูลเกินความจำเป็นนั่นแหละสมมติว่าเราจะต้อง
อ๋อ
โอ้
ไปโรงแรมอย่างเงี้ยเขาจะต้องถึงขนาดขอรหัสหลังบัตรเลยเหรอมันก็ไม่จำเป็นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ โอ้
หรือว่า
อ่าฮะ
จะต้องขออะไรที่มันเกินเลยไปกว่านั้น อันนี้ก็
อ่าฮะ
ให้สามารถโต้แย้งได้อะว่า ไม่จำเป็นต้องให้ขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้
อือฮึ
โอ้สำคัญนะ
กฎหมายก็พยายามเข้าไป protect หลาย ๆจุด
อืม
หรืออย่างคุกกี้เนี่ยที่ชื่อน่า
อือฮึ
เนี่ยแหละ
รักน่ารักอย่างเงี้ย
เนี่ยแหละค่ะ
อืม
อันนี้เรา
คุกกี้นี่คือ
อืม
จะบอกใช่ไหมคะ
อันตรายที่สุด
ค่ะ
อือฮึ
นะคะ ก็เราก็ต้องแบบว่าถ้าในเมืองนอกเนี่ยก็จะมีให้ yes or no เลยว่าไม่ให้
อ่า
แต่ในเมืองไทยเนี่ยยังมีบางทีมีไม่ให้แล้วก็ไม่ให้อ่านก่อน
อ่า อ่า
ถูก
ที่เราจะเข้าไปดู
กลายเป็นอย่างนั้น
ใช่
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวทาง เราก็พยายามเข้าไปทำให้มันเกิดเป็นมาตรฐานเดียวกับต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ว่าจะต้องไปลักษณะที่ว่ามีสิทธิ์ที่เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้คุกกี้
อ๋อ อ่า
คือชื่อคุกกี้เนี่ยน่ากิน แต่พอให้ปุ๊บเขาจะรู้
อืมเขากินเราเลย
ที่เราเคยเข้าอินเทอร์เน็ตทั้งหมดหมดเลย
เออ เขาเห็นเราเป็นคุกกี้ของเขาเลยว่างั้นเนี่ยนะบางทีก็
ใช่ค่ะเราจะเป็นอะไรที่เป็นชื่อน่ารักน่ารักมันจะอันตรายสุด
<laughs> โอ้โหเอออืม
อันนี้ขออนุญาตถามเพิ่มนิดนึงนะคะคุณวีรินเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เราได้คุยกับ
เออ
PDPC อยู่บ่อยครั้งเหมือนกันมันมีอีกหนึ่งข้อมูลที่มันจะต้องให้พวกแบบข้อมูลเวลาเราต้องไปกรอกเวลาซื้อ
อืม
ค่ะ
ของ
อืม
บัตรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตรง
อ่า
อืม
เนี้ยอยากจะแทรกเข้าไปให้กับแต่ละชุมชนด้วยเหมือนกันค่ะคุณวีรินอุ้มเชื่อว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนไม่ทราบเลยว่าอ้าว
อืม อืม
สิ่งนี้ถ้ายินยอมปั๊บเนี่ยข้อมูลของฉันก็คือไหลปรืดไปเลย
อืม
ถูกต้องค่ะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องให้เยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เขาเอาไปใช้จริงๆมันแค่ข้อมูลไม่กี่อย่าง เรามี
อืม
อืม
สิทธิ์ที่จะไม่ให้ แล้วก็ตอนนี้ที่น่ากลัวที่สุดเลยเนี่ย คือ ให้ด้วยความเต็มใจนั่นคือการดูดวงผ่าน
โอ
AI
โอ้
ใช้
คืออะไรพวกนี้
่
วันเดือนปีเกิดครบเลยว่ากันเลยนะ
อยากจะบอกว่าเราอย่าใส่ข้อ
อืม
เราอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวเราเพื่อดูหมอแม่นมากแม่นแค่ไหนก็ต้องไม่ใส่บางคนสแกนลายนิ้วมือลงไปใน
โอ้โ
AI เลย
อ๋อใช่ใช
ห
อันนี้อนาค่ตรับรองว่า
ถึงขั้นสแกนลายนิ้วมืออืม
ไม่รอดนะ <laughs> อาจจะไม่รอดใช้คำนี้ดีกว่าไม่ควรจะคอมมิตอาจจะไม่รอดถ้าเรายังให้ข้อมูลกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยอันนี้น่าสนใจมากค่ะเพราะว่าหลายคนมองข้ามไปเลยค่ะ
เนาะเออน่าสนใจ นึกไม่ถึงเลยนะ
ค่ะ
โอ้โหดูดวง
ไม่น่าจะทันแล้วด้วยค่ะแล้วก็คุยกันมาหลายคนบอกว่าสแกนมือ
แผ่นใหญ่
ถามใน
ครบนิ้วเลย
AI หมดไม่ขอเอ่ยชื่อนะ
อ่ะ
สแกนมือถามใน AI หมดแล้ว แล้วปรากฏว่าดวงออกมาแม่นด้วย
ตายละ
แล้วก็เลยยอมแลกอันนี้ไม่คุ้มไม่คุ้มนะคะ
ไม่คุ้มนะฮะโอ้นี่ขอบคุณมากเลยที่คุยเรื่อยๆบางคนนึกไม่ถึงไงแม้แต่ผมเองก็ยังนึกไม่ถึงนะเฮ้ยโอ้โหจริงด้วยแต่ผม
ใช่
อย่าบอกว่าให้ไปแล้วนะ
ไม่ได้ดูตรงนี้หรอก ไม่ได้ไม่ปล่อยผมไม่ดูผมไม่ดูผมไม่ดูเออ
เพราะว่าลายนิ้วมือมันคือเฉพาะตัวของแต่ละคนไง่
ใช
อันนี้สามารถเข้าคอนโดเข้าอะไรเราได้หมดเลยนะมัน
ค่ะ
ใช่ฮะ
เป็น
โอ
บาง้ทีเขาใช้ไอ้ลายนิ้วมือเราเป็นคีย์การ์ดเลยใช่ไหมฮะในการที่โอ้โหอันตรายมากอันตรายมาก
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยเดี๋ยวจะพยายามทำแคมเปญเรื่องนี้
โอ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าโจรมันเร็วจริงๆเราแบบว่าทำแคมเปญไม่ทันนะมันมาเรื่องใหม่ๆอยู่เรื่อยๆแล้วเราเองนี่แหละ
้ อ่าฮะ เออเออ
Data subject เนี่ยเจ้าของข้อมูลเนี่ยแหละที่ชอบให้ข้อมูลไปจนแบบ
อ่า
เกินไป
เกินไปเกินเบอร์ไปว่างั้นเนี่ยนะสุดท้าย
คือ
ใช่อยากรู้ไงคะว่าดวงตัวเองเป็นยังไงก็ยอม
ข้อมูลคนนั้นกลับมา
คือมัน
<laughs> เออแล้วเขาก็ไม่บอกด้วยนะว่าคุณระวังจะโดนเอาลายนิ้วมือไปเข้าคอนโดนะอะไรอย่างงี้
ค่ะ ไม่ บอกเขาจะถามเรื่อยๆไปอีกเรื่อยอย่าง AI เดี๋ยวเขาจะถามต่อว่าคุณต้องการอย่างนี้อย่างนี้อีกไหมอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็เราก็จะถูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเช่นพอดูดวงแล้วแม่นจะต้องการดูดวงให้ลูกให้หลานอีกไหมก็จะขอไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องระวัง
โอ้โห อันตรายอันตราย
โห
ปรากฏว่าเปิดโล่งโจ้งเลยฮะ
กราบรบกวนเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดคุณวิรินทำแคมเปญอะไรออกมาเนี่ย
บอก100.5หน่อยนะฮะ
ใช่เรายินดีที่
อืม
ค่ะ
จะกระจายข่าวต่อเพราะว่า
ช่ว ยกันนะเพราะว่าสงสารบางคนที่
อ่
ไม่ทัน
โดนหลอกไปก็แบบเงินเก็บทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
า ครับผม
ค่ะ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดอยากจะติดตามข่าวสารข้อมูลเพราะเมื่อกี้คุณวีรินบอกแล้วว่า
อ่า
จะไม่บอกล่วงหน้านะจ๊ะว่าแต่ละครั้งเนี่ยจะไปที่ไหนนะเอาครั้งนี้ก่อนค่ะที่ไปที่ชลบุรีเนี่ยรายละเอียดเป็น
อ่า อ่าฮะ อ่าชลบุรี อ่าสวนสัตว์เปิดเขา
ค่ะ
ยังไงคะ
เขียวเป็นไงบ้างอือฮึ
ก็เดี๋ยววันนี้16นะคะศุกร์ที่16 พฤษภาคมนี้นะคะก็ไปเจอกันได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะตรงอาคารศูนย์อนุรักษ์ที่นี่ก็คือพูดง่ายเจอตรงน้องหมูเด้งอ่ะแหละ
วันศุกร์นี้ อืม อือฮึ อ่า
<laughs> ค่ะ
เราก็จะไปแจกชุดความรู้กันที่น้องหมูเด้งนะคะก็จะมีของที่ระลึกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะไปร่วมกัน
อือฮึ อือฮึ อืม
สร้างความสุขที่ตรงนั้นแล้วก็ได้ดูหมูเด้งไปด้วย
อืม อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็ได้ความรู้เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลไปด้วย
อือฮึ
ก็วันศุกร์ที่16พฤษภาคมใครอยู่ชลบุรีก็
อ่ะ
ไปได้เลยนะใครไม่อยู่ก็ถ้าจะไปดูหมูเด้งอยู่แล้วก็ไปเจอกัน
อ๋อ คือ คือ คือไม่เฉพาะแต่อินฟลู30-40คนนี้ซึ่งอันนี้เราติดต่อไว้แล้วใช่ไหมฮะอือฮึ
ถ้าอินฟูนั่นคืออยู่ในห้องที่ได้เรียนรู้เรื่องการ
อ่า ได้เรียนรู้อ่าฮะ
เรียนรู้เรื่องอาชญากรรมทางไซเบอร์ว่ามาวิธีไหนแต่ว่าที่น้องหมูเด้งนี่คือเป็นทั่วไปเลย
อืม อ่า
แจก
เชิญชวนเลย
เราก็จะไป
ถุง
นะทั่วไปเลยนะ
หา ค่ะ
เออ
ไปแจกถุง PDPC
เวลา
อืม
เนาะ
บ่ายโมงครึ่ง ถึ
บ่ายโมงครึ่ง
งบ่ายสามซึ่งช่วงบ่ายโมงครึ่งก็
ค่ะ
อืม
ถึงบ่ายสามเนี่ยเราก็
ครับ
อยู่ที่ชลบุรีอะค่ะ
ค่ะ
อ๋ออาเชิญชวนเลยนะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ
ค่ะทีนี้
ค่ะ
อืม
ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในโซนนั้นหรือว่าช่วงนั้นติดธุระพอดีอยากจะติดต่อ
อืม
PDPC มีช่องทางไหนบ้างคะ
เออ
PDPC จะใช้ช่องทางFacebook เป็นหลักนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อ่า
Facebook เนี่ยเราสามารถขึ้นได้เร็วแล้วก็มีหลายคนชมอยู่เงี้ยค่ะที่
อืม ครับ
PDPC Thailand เลยค่ะ
อืม
อ๋อฮะ
เขียนว่า PDPC Thailand เลยก็จะขึ้นมาที่เฟซเราก็จะพยายามบอกกล่าวนอกจากเรื่องของ
อืม ขึ้นเลย อืม
น้องหมูเด้งแล้วบางทีเราก็จะมีอบรมนะ
อ่า
อบรมเรื่องของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งอันนี้ทั้งเป็นของสคส.เองแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย
อืม อ่าอ่า โอ้ฮะ
อืม
ก็จะเปิดตอนนี้ก็มีเปิดให้ประชาชนเนี่ย
อืม อืม
เข้ามาเรียนฟรีด้วยอันนี้ก็
อ่า
ค่ะ
น่าสนใจแล้วก็จะมีเรื่องต่างๆนะคะ
อืม
บางทีก็มีเรื่องของข้อหารือหรือกฎหมายที่เราสงสัยกันเนี่ยวงจรปิดบ้าง
อืม อืม
บัตรประชาชนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
จะมี อินโฟกราฟิก
อืม
ให้อยู่เรื่อยๆเป็นความรู้อะค่ะก็ติดตามได้ฝากด้วย
โอ้โอ้
PDPC Thailand
PDPC Thailand Facebook
PDPC Thailand เอาของจริงๆนะเออระวังพวกมิจฉาชีพ
ค่ะ
ใช่กำลังจะถามอยู่เลยว่าเช็คแล้วใช่ไหมคะว่าไม่มีปลอมใช่ไหมคะ
มันจะมาหลอกอะไรอีกนะ
ไม่มีปลอมมีติ๊กสีน้ำเงินข้างหลัง
อ่านี่เลยนะฮะ
อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้สังเกตตรงนี้
วิธีเช็ค เฟซระดับแรกนะคะคือว่าถ้ามีติ๊กน้ำเงินเนี่ยก็ถือว่า
อ่า อ่า
เชื่อได้ระดับหนึ่งใช้คำว่าระดับ
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่งนะเพราะว่า
เออ
<laughs> มันก็มีปลอมอะไรกันมาแบบมีติ๊กก็มีด้วยอะไร
<laughs> เอ
โอ้
เงี้ย
อนะฮะ
ยากอะมี
ค่ะแต่ได้ระดับหนึ่งค่ะถือว่าเป็นมาตรฐานระดับหนึ่ง
ได้ระดับหนึ่งนะ เออเออ
ค่ะนอกจาก
ค่ะ
Facebook แล้วมี YouTube
ช่องทางใหม่ไหมอือหือ
ไหมคะ
มี YouTube ชื่อเดียวกันค่ะแล้วก็มี TikTok ด้วยตอนนี้ขึ้นมา
อ่า
PDPC Thailand หมดเลยค่ะ
เหมือนกันหมดเลยทั้งสาม
PDPC Thailand
ค่ะใช่ค่ะ
ช่องทางนี้เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีเว็บไซต์ pdpc.or.th
อืม
ค่ะ
.or.th นะอือหือ
อ่ะระแวดระวังแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆจริงๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นี้นะ
ขอบ อันนี้ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากอือหือ เออส่งนี้นะ
ถ้าเกิดว่างไปเจอที่
ค่ะ
บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามถูกไหม
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เออสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ
เจอกันค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณวีรินมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกันวันนี้
ครับผม
ขอบคุณทั้ง
เป็น
นะคะ
คู่ด้วยค่ะ
ประโยชน์มากเลยขอบคุณมาก
ขอบพระคุณค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ